เตาแก๊สและเตาถ่านใช้งานพร้อมกันได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์กลางแก๊ส1หัวถ่าน1หัวสีเทาค่ะ
รุ่น หัวแก๊สที่เลือกใช้เป็นหัวแก๊ส KB5 สวยทนแรงทำกับข้าวได้รวดเร็วทันใจรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
ไฟ รุ่น
45 ได้งานหินขัดมีให้เลือก4สีค่ะ
งาน
มีสีแดง เทา เขียว และขาวเตาถ่านที่ร้านเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงานสำหรับต้มตุ๋นอุ่นนึ่งเหมาะกับเตาถ่านมากๆค่ะเติมถ่านแค่รอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมง
ส่วน สำหรับ เพราะ ประหยัด
ก้อนถ่านมากๆตัวสูงหรือตัวเล็กก็ยืนทำกับข้าวได้สบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยเตอร์เตาที่ร้านนี้เป็นไซส์มาตรฐานเลยค่ะจับก็ง่ายด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
คน เขา หยิบ
10-20 ขวดสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่สวยแข็งแรงทนทานและอายุการใช้งานก็นานที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีครบจบแน่นอนค่ะเพราะร้านนี้ยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
สำหรับ มัน เพราะ
60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนและมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ
มี และ ทางร้านก็ยังมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียวและสองหลุมให้เลือก
สำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาของเราไปใช้งานแน่นอนค่ะ
เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทาง
ค่ะ สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ไม่อยาก